สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ ISUZU METRO งามวงวานนะครับ จากหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาจะมีผู้ติดตามผมนะครับเขามาสอบถาม แล้วก็มีปัญหาเรื่องเคสหนึ่งก็คือเรื่องหน้าปัดเรือนไมล์ของรถตัว All New ปี สองพันยี่สิบ นะครับว่ารายละเอียดหน้าเรือนไมล์มันเป็นยังไงแล้วใช้งานยังไง แล้วแต่ละตัวมีค่าในการอ่านยังไง เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับ เชิญเข้าไปในรถครับครับ นี่คือหน้าจอนะครับที่เป็นตัวทริป A นะครับ ซึ่ง ในซึ่งมีผู้สงสัยนะครับหลายๆคนก็คือที่ติดตามทริปผมอ่ะเขาอยากได้ความกระจ่างนะครับในเรื่องการใช้งานหน้าทริป A เรามาดูนะครับสามตัวบนก่อนตัวเป็นนาฬิกานะครับ สี่จุดสามแปด อ่า เอ เอ็ม นะครับแล้วก็เป็น ห้าพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด นี่คือระยะทางที่รถวิ่งจริงแล้วก็ สามสิบสี่ องศา ค่าข้างบนสามตัวนี้สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับโดยเข้าไปในหน้าตั้งค่าแล้วก็เราสามารถเลือกว่ามุมนี้จะเอาเป็นค่าอะไรตรงกลางค่าอะไรแล้วก็ด้านขวาด้านนี้เป็นค่าอะไรนะครับส่วนทริป A นะครับที่สงสัยกันว่าคืออะไรทริป A เป็นการวัดระยะจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนั่นหมายความว่าสมมุติว่าผมวิ่งจะออกบริษัทจะไปตัวเอาง่ายๆอนุสาวรีย์ชัย ผมก็จะเป็นการจับจากว่าหน้าบริษัทตรงนี้ไปถึงอนุสาวรีย์ชัยเป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยในการใช้น้ำมันนะครับกิโลเมตรต่อลิตรตัว สิบสี่จุดหก นะครับที่ลงมาถัดลงมานะครับสามสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้ก็คือระยะอ่าเขาเรียกความเร็วที่ใช้โดยเฉลี่ยทั้งหมดในระยะทางนั้นนะครับ ถัดลงมานะครับอันนี้มุมล่างนี้จะเป็นระยะทางที่ใช้จริงแต่ว่าตัวนี้ก็คือจะโชว์อยู่ตรงนี้ตลอดจะไม่หายไปไหนนะครับส่วน หกจุดยี่สอง เนี่ยตรงนี้ ก็คือเวลาที่ใช้โดยเฉลี่ยจากระยะทางที่ผมพูดก็คือจากหน้าบริษัทไปถึงอนุสาวรีย์ชัยนะครับเราสามารถรีเซ็ตค่าตรงนี้ได้นะครับโดยการกดปุ่มตรงพวงมาลัยด้านขวาตรงปุ่มแบบตั้งตรงนี้นะครับกดแช่ไว้แล้วมันจะเป็นศูนย์นะครับ นี่ครับอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มจับแล้วเดี๋ยวเราออกไปปุ๊บเราก็จับเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องหน้าตัวค่าสามตัวบนที่ผมบอกตอนแรกนะครับว่าเราจะตั้งค่ายังไงก่อนอื่นเราต้องไปหน้าตั้งค่าก่อนครับตอนนี้เรามาเข้าที่อยู่ที่หน้าจอการตั้งค่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกดปุ่มตรงพวงมาลัยด้านขวาเนี่ยเพื่อเข้าไปในหน้าจอตั้งค่านะครับปุ่มนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกไปการตั้งค่ามาตรวัดนะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่การปรับแต่งนะครับแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือรายการส่วนบนของหน้าจอค่าสามตัวที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับเราก็กดเข้าไปครับ มันจะมีตอนนี้โชว์ให้อยู่ว่าด้านซ้ายเป็นนาฬิกาตรงกลางเป็นมาตรวัดระยะทางนะครับแล้วก็ด้านขวาเป็นอุณหภูมิภายนอกนะครับ คราวนี้ถ้าเราจะเข้าไปแก้ไขตรงนี้ว่าตำแหน่งย้ายตำแหน่งหรือเอาโชว์แต่ละตำแหน่งเปลี่ยนใหม่เราจะทำยังไงเราก็กดตัวนี้เข้าไปใหม่ครับคราวนี้เขาจะบอกว่าแสดงผลด้านบนทางซ้ายก็คือตรงนี้นะครับเราจะเป็นอะไรตอนนี้ของเดิมเป็นนาฬิกา เดี๋ยวผมเอาเป็น อุณหภูมิภายนอกแล้วกันนะครับแล้วผมกดเข้าไปนะครับ ตรงกลางนะครับผมเอาเป็น มาตรระยะทางที่สามารถขับได้ตรงนี้นะครับผมก็กดเข้าไปครับคราวนี้ก็จะเป็นด้านขวามือผมตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้เป็นอุณหภูมิภายนอกอยู่ ผมขอเลือกเป็น มาตรวัดความเร็วแล้วกันนะครับ ผมก็กดเข้าไปครับ นี่คือครบสามอย่างแล้วนะครับ เราจะมาดูว่าหน้าจอจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับ ครับ อุณหภูมิภายนอกครับ ระยะทางที่สามารถวาดได้ แล้วก็อันนี้ก็คือความเร็วรถนะครับ นี่ครับสามค่าที่ตั้งได้ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองวิ่งสักร้อยเมตรดูนะครับ เพื่อให้ดูว่าค่ามันขึ้นยังไงหลังจากที่มันเป็นศูนย์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่หน้าทริป A ก่อนนะครับ นี่ครับ ตอนที่เรากด reset ไปนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่นะครับศูนย์เราก็จะลองวิ่งแล้วนะครับ ครับ อันนี้ผมวิ่งมาเป็นระยะทางสั้นๆ แล้วก็ความเร็วไม่สูงมากนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ข้างบนนะครับ ผมวิ่งมาแล้ว ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ค่าเฉลี่ยที่วิ่งตอนนี้คือ หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับ หน้าจอการใช้งานหน้าทริป A นะครับ ส่วนทริป B ก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับนาๆท่านๆครับ